สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้ทั้งช่องเฮาจะพามาตาม สูตรคำนวณต่องวดนะคะของพอท่องดีเซียนวาปีปทุม งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่เด้อค่ะเด้อ เลขของพ่อเฮางวดที่ผ่านมาก็จะไม่เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเลขของพ่อเฮา ที่เลขจับคู่ของพ่อเฮาก็หลุดไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขวิ่งเลขแล่นของพ่อเฮามาเต็มๆเลยนะคะ ก็มาแต่สายวิ่งสายรูดเนาะค่ะสำหรับเลข พ่อเฮางวดที่ผ่านมาก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขจับคู่ก็มีเขาแน่หลุดแน่นะคะ งวดนี้ก็มาลุ้นกันคือเก่าเนาะคะว่าเลขพ่อเฮาเลขจับคู่จะเข้าตรงๆมาจังๆหรือมาแต่สายวิ่งสายรูดนะคะ งวดนี้ได้ข่าวว่าพ่อเฮาฝันดีต่องวดแล้วก็เลขสูตรคำนวณที่เพิ่นเฮ็ดออกมานะคะ ตรงกับเลขความฝันนำค่ะท่านผู้ชม พ่อเฮาบอกว่า ฝันดีหลายเนาะค่ะงวดนี้จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใด ให้ FC แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้พ่อเฮาเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพ่อ ว่างบ่พ่อ
ฮะ
ว่างบ่กินข้าวไป
ว่ามีเวลากินอะไรไหม
จ้าหนูมาตามแนวทางฝากแฟนช่องคือเก่าพ่อหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่16เฮ็ดไว้ไปพ่อ
เออ เฮ็ดไปแล้วลูกเฮ็ดไปแล้วปล่อยไปแล้วเขามาเอาแล้ว
โอเค งวดที่ผ่านมาเลขพ่อเฮามาแต่สายวิ่งสายรูดเนาะพ่อเนาะ
แมนแมนลูกแต่
เลขหนึ่งก็มาเต็มๆเนาะค่ะงวดที่ผ่านมา
ว่าพอถืออยู่100
ค่ะพ่อทองดีก็มีดวงคือเก่าเนาะค่ะ
เพราะว่าพอ วิ่ง0กับ1นั่นว่าล่ะ
อ่า
พอกับจับใส่57 58 59นั่นเด้
ค่ะ
บัดนี้มันดังมันซื้อบ่ได้บัดนี้
อ่า
14การนั่นล่ะ18การห้วยพอที่ว่าวิ่ง4หลักหาพอก็มีหลักหนึ่งพอก็มีแม่พอก็เลยเอาหา1 1หาใส่น่ะแม่ลูก
<laughs> ดวงสิถูกบ่ได้ยากเนาะพ่อเนาะ
ก็ได้ว่าพอได้ทุนคืนอยู่
<laughs> เอ อ เออดีแล้วพ่อยังหมานอยู่ เอา งวดนี้เอาเข้าเรื่องกันเลยพ่อปล่อยให้แฟนช่องเฮาเลยงวดนี้
งวดนี้วิ่ง วันที่16นี่วิ่ง4กับหาได้ล่ะ
เดี๋ยวนะเลขวิ่ง สองตัวคือเก่าเนาะพ่อมี4กับ5ค่ะ อ่า
บัดนี้จับคู่นะลูก
ค่ะ
จับคู่04 05
จับคู่ให้จักตัวพ่องวดนี่
เก้าโต
เก้าตัวชุดเต็มมันบ่พ่อ
ชุดเต็มเก้าหาง
04แล้วก็05ค่ะ
14 15
แล้วก็14แล้วก็15 ค่ะ
15 บัดนี้ก็42 52
แล้วก็42 52ค่ะพ่อ
60 61 62
60 61แล้วก็62ค่ะพ่อ
นั่นละ
ค่ะ
เก้าหาง
เก้าชุดเก้าหางค่ะ
บัดนี้เลขตามตัวแล้วล่ะ
ค่ะ
เลขตามตัว942
942ค่ะพ่อ
542
แล้วก็542ค่ะ
305
แล้วก็305ค่ะพ่อ สามชุดสามหางบ่พ่อ
สามชุดนะลูก
ค่ะสามตัว
สองตัวตัวเน้นมัน
ค่ะ
04 14โอ้05 15
อ๋อเดี๋ยวนะพ่อ สองตัวเน้นไปที่05
4
เน้น04เหรอพ่อ
บอ05กับ10กับ14
05กับ14ค่ะพ่อ
บัดนี้ก็4 42กับ52
แล้วก็42กับ52ค่ะพ่อ
นั่นละที่ตัวละละ
ค่ะ พ่อก็เน้นให้หน่อยๆคือเก่าเนาะพ่อเนาะ4ชุด4หางเนาะค่ะ ค่ะ ที่นี่เลข3ตัวมีตัวเน้นบ่พ่อ
ตามตัวนั่นเน้นในสองหาง03 05
เน้นไปที่305ค่ะพ่อ
542นั่นละลูก
แล้วก็542ค่ะ
สองหางนะ
ไอ้เลขวิ่งเลขแล่น2ตัวนี่มักซ้ำกันบ่พ่อ4กับ5นั่น
มักทอๆกันล่ะลูกคือว่างานล่ะมักศูนย์กับหนึ่งแต่ว่าพอมักหนึ่งหลายได้พอก็ยังบอกว่างานหนึ่ง
เลขพอท่องดีเฮาเพิ่นเป็นชุดร่วมเนาะค่ะ สูตรบนล่างเนาะพ่อเนาะ
สูตรบนล่างนั่นล่ะ
ค่ะ กับพิจารณาเอาเนาะค่ะงวดนี้พอเฮาจัดให้9ชุด9หางเป็นชุดเต็มแล้วก็ตัวเน้นแค่4ชุด4หางเนาะพ่อ
สี่สูตรคือเขา
งวด ค่ะงวดนี้พ่อมั่นใจ เลข4กับเลข5นี่พ่อก็จัดให้อย่างละ2ตัวเป็นตัวเน้นเลยก็ได้เนาะพ่อเนาะ มา
ตัวเน้นลูกทั้งสองตัวนั่นแหละ
ค่ะเป็นได้พ่อต้องงวดฟันดีบ่พ่อได้ฟันบ่
โอ้ยฝันอะไรบ่รู้ฝันนั่น เมื่อคืนวานนี่คือเมื่อคืนนี่ละฝันว่า ไปใส่ไปก้นหลุมไทยนั่นล่ะท้ายบัดนี้หลุมเลึกๆจนว่าเต็มหม้อกอกแม่
เออ เอ้าบ่แม่นศูนย์สิบ่มาบ่พ่อ
ว่านั่นแหล้ว ห้วยกูเนี่ยคือว่าห้วยกูขี่จนนี่แม่สันดอก
<laughs> โอ้ฝันว่าไปขุดหลุมขี้จนเต็มมะกอก
หลุมอยู่อันขี้ดินแม่ล่ะนั่งอยู่อันข้างล่างแม่กู
เออ โอ
บอกไงนี่
้
นี่ก้นหลุมขี่ออกป๊าดเหลียวซอกเบิ่งนั่นป๊าดขี่จนสิเต็มหลุมแม่ล่ะ
ว้ายบ่แม่นมันสิออกแล้วบ่ละเลขบาดนี้
ยังเหนียว
อันนี้ <laughs> เอาพ่ออันเจ้าฝันจังซี่เจ้ามักตัวใดเอาเลขความฝันปล่อยเลยเป็นหยังปล่อยนำกันโลดเป็นหยัง
นี่ฝันกะนี่แหละพ่อก็เน้นให้นี่ละอัน ไอ้005นี่ละลูก
โอ้อ๋อพ่อตีเป็น05นำติตรงกับเลขสูตรนะ
เออมี05 04เท่านั้นล่ะลูก
โอ้
ไม่หลุมมันน่ะ
อ๋อเจ้าแปลใส่กันเลยเพราะว่ามันตรงกับเลขสูตรเนาะพ่อเนาะ
มันตรงกับเลขสูตรแม่ลูกก็ยังว่า
อืม
แต่บอก
คือคักแท้ละบัดนี้ฝันต่องวดมื้อแรกเลย
แต่ว่า นั่นล่ะแต่ว่าตัวนี้มันคักๆนั่นล่ะคือ42นั่นล่ะลูก
อ๋อ42
เออ
ดอกจันสองดอกจันเลย42มากหลาย
แต่ว่าความฝันนี่50มันก็05ก็มีอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
อ่า แม่น
เอา04ใส่น้ำนั่นล่ะมันความฝันเท่านั้นนั่นคือสิเป็นศูนย์อยู่ดอก
อ๋อ โอ
นะปุ๊
้
นั่นล่ะ
อ๋อพ่อตีเป็นเพราะว่าหลุมมันเป็นศูนย์พ่อก็ตี04 05เนาะพ่อเนาะ
เออนั่นแหละลูกนี่เท่านั้นล่ะมองสิตีไปได้นั่นน่ะ
ค่ะก็เข้ากับเลขสูตรพอดีเนาะค่ะงวดนี้เป็นตาคือแท้
อืม
<laughs> โอเคพ่องวดนี้เทิงฝันดีต่องวดแล้วก็ตรงกับเลขสูตรคำนวณนำก็ขอให้เลขของพ่อท่องดีเซียนวาปีปทุมเฮาเข้าจังๆแตกรัวพ่อ ในงวดวันที่ 16นี่ก็ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่แบ่งปันให้ช่องแพรพารวยพ่อขอให้โชคๆมันๆนำกันเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
เออเหมือนกันนะ ก็ดีนั่นล่ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วเนาะค่ะ งวดนี้เซียนวาปีปทุมเฮานะคะ เลขเพิ่นตรงกับเลขความฝันนำเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขสูตรที่พ่อเฮาจัดให้มางวดนี้เลขวิ่งเลขแล่น2ตัวมี4กับ5เพิ่นจับคู่ให้ชุดเต็มมี9ชุด9หางนะคะ คือ04 05 14 15 42 52 61 60แล้วก็62นะคะพอเฮาเน้นให้แค่4ชุด4หางเน้นๆนะคะสำหรับเลข2ตัวคือ05 41 14นะคะ 42 แล้วก็52นะคะคุณผู้ชม สำหรับเลข3ตัวงวดนี้พ่อเฮากะจัดให้3ชุด3หางคือเก่านะคะมี942 542แล้วก็305พอเฮาจัดให้2ชุด2หางเน้นๆนะคะสำหรับชุดเน้นคือ542กับ305นะคะนี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลสูตรหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่16พฤศจิกายน2566นี้ผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับพ่อเฮาก็หยิบจับไปจะซื้อ จัดหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยนะคะสำหรับสูตรพ่อทองดีเฮาเพิ่นก็คัดให้ชุดเต็มแถมเลขสูตรก็ยังมาตรงกับเลขความฝันต่องวดของพ่อเฮาอีกเนาะค่ะคุณผู้ชมเป็นตามีลุ้นอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับงวดนี้ก็ขออวยพรในแฟนช่องเฮาที่ได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ